อันดับแรกครับผมต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่ให้ความสนใจในตัวแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ Subscribe กันเข้ามานะครับผมจนครบ ห้าพัน Subscriber แล้ว ผมจะตั้งใจถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับ Avatar Verse ต่อไปนะครับ แล้วก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆด้วยครับผม ยังไงก็ฝากติดตามต่อไปนะครับ
Avatar Aang and Fire Lord Zuko transformed the Fire Nation colonies into the United Republic of Nations, a society where benders and non-benders from all over the world could live and thrive together in peace and harmony.
โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับต้อนรับเข้าสู่ Channel DeftSheep นะครับผมในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับประเทศที่ห้านะครับเป็นประเทศที่เกิดใหม่เกิดขึ้นจากอาณานิคมอัคคีในอาณาจักรปฐพีที่เก่าแก่ที่สุด The United Republic of Nations หรือที่รู้จักกันในนาม United Republic เป็นรัฐที่ถูกสร้างขึ้นโดยอวตารแองและไฟร์ลอร์ดซูโกหลังสงครามร้อยปีตั้งอยู่ทางตะวันตกของอาณาจักรปฐพีด้วยการรับบทเป็นรัฐเสรีและต้อนรับผู้ย้ายถิ่นฐานจากทั่วทุกมุมโลกสถานที่แห่งนี้จึงกลายเป็นที่อยู่อาศัยของทั้ง Bender และ Non-Bender จากทั้งสี่ชาติพันธุ์ให้ได้อยู่กันอย่างสมัครสมานสามัคคีปรีดีและผาสุกและด้วยเหตุนี้เองทำให้รัฐแห่งนี้มีเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมค่อนข้างมากและก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีมากจนเปลี่ยนโฉมวิทยาการต่างๆไปตลอดกาล เมืองหลวงแห่งสหพันธรัฐนี้คือ Republic City อันมีขนาดใหญ่โตก้าวไกลทันสมัยตั้งอยู่ที่ฝั่ง ยู เอ Bay หรืออ่าว ยู เอ ตัว Republic City นั้นยังเป็นที่อยู่ขององค์กรตัวแทนประเทศหรือที่เรียกว่า United Republic Council เรียกง่ายๆว่ารัฐสภานั่นแหละครับทีนี้เรามาทำความรู้จักกับรัฐนี้อย่างละเอียดกันดีกว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึง Republic City กัน เริ่มจากประวัติศาสตร์กันก่อนเลยครับผมหลังจากสงครามร้อยปีนะครับทีมอวตารนำโดยอวตารแองและไฟร์ลอร์ดซูโก้เข้าเฝ้ากษัตริย์ปฐพีเควยเพื่อดำเนินการ The Harmony Restoration Movement หรือกระบวนการบูรณะความบรรสานซึ่งมีจุดประสงค์ในการถอดถอนอาณานิคมอัคคีที่ประเทศอัคคีเข้ายึดครองและก่อตั้งไว้ในช่วงสงครามภายในอาณาจักรปฐพีออกให้หมดหนึ่งในขั้นตอนนั้นก็คือการนำประชากรอัคคีในอาณาจักรปฐพีกลับคืนสู่ประเทศตัวเองทว่ากลับกลายเป็นการบังคับให้ผู้คนที่อยู่อาศัยร่วมกันมานับศตวรรษต้องย้ายถิ่นฐานโดยไม่เต็มใจซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในกระบวนการนี้มาก่อนรวมถึงยังเป็นผลลบกับผู้ที่ถือสองสัญชาติอันเป็นทายาทที่เกิดจากพ่อแม่ทั้งสองประเทศดำเนินการมาได้หนึ่งปีซูโก้ได้ถอนกำลังสนับสนุนโครงการดังกล่าวเพราะถูกกล่าวหาว่ากำลังหักหลังประชาชนจากนายกแห่งยูดาวเมืองอาณานิคมที่ถูกก่อตั้งเป็นที่แรกในช่วงสงคราม อันส่งผลให้ซูโก้ต้องเผชิญหน้ากับแองที่เห็นต่างจนเกือบเกิดสงครามขึ้นอีกครั้ง หลังจากเลี่ยงสงครามมาได้ แองและซูโก้ตกลงจะแก้ปัญหาด้วยการให้เมืองนี้มีรัฐบาลที่ก่อตั้งร่วมกัน โดยประชาชนจากทั้งสองประเทศ หลังจากที่ยูดาวเริ่มใช้การปกครองระบอบนี้ อาณานิคมอื่นๆ ก็เริ่มใช้ตามกันไปด้วย จากนั้นก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นระบอบประชาธิปไตยอย่างสันติ ในขณะเดียวกันเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นเป็นวงกว้าง ทางด้านตะวันตกของอาณาจักรปฐพี มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ส่งผลให้ Bender และ Non-Bender สามารถประกอบอาชีพต่างๆร่วมกันได้ เกิดธุรกิจใหม่ โรงงานต่างๆถูกก่อตั้งมากมาย หนึ่งในโรงงานที่เติบโตอย่างรวดเร็วที่สุด คือ The Earthen Fire Refinery ตั้งอยู่ที่ชายฝั่งทะเลโหมเขอ ใกล้ๆกับยูดาว มันถูกขยายพื้นที่กว้างขวางออกไป จนกลายเป็นเมืองที่รู้จักกันในนาม Cranefish Town ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกย้ายถิ่นฐานและอพยพมายังเมืองนี้เพื่อหางาน สร้างตน เริ่มชีวิตใหม่ ยิ่งทำให้เมืองเติบโตเร็วขึ้น เร็วจนเกินไป Cranefish Town กลายเป็นศูนย์รวมความยากจน คนตกงาน เกิดอาชญากรรม เกิดความบาดหมางระหว่าง Bender และ Non-Bender ขึ้นเช่นกัน จนกระทั่งลีหลิง ผู้นำและผู้ก่อตั้งกลุ่ม Bender หัวรุนแรง ได้เคลื่อนไหวโดยใช้ความรุนแรง เพื่อแสดงความเหนือชั้นกว่าของ Bender นั่นเอง ท้ายที่สุด อวตารแองและ Fire Lord ซูโก้ก็ได้แปรเปลี่ยนอาณานิคมเหล่านี้ รวมถึง Cranefish Town ให้กลายเป็นประเทศที่ ห้า ที่ที่ประชากรจากทั่วทุกมุมโลกได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติ เป็นสหพันธรัฐที่มีสมาชิกรัฐสภาจากทั้ง สี่ ประเทศ และตั้งชื่อว่า The United Republic of Nations ซึ่งมี Cranefish Town เป็นเมืองหลวง เปลี่ยนชื่อเป็น Republic City กษัตริย์ปฐพีคุ้ยเองก็ยอมยกแผ่นดินของอาณาจักรปฐพีส่วนนี้ให้เพื่อก่อตั้งสหพันธรัฐนี้เช่นกัน เนื่องจากประชากร United Republic นั้นมาจากทั่วทุกมุมโลก ทั้ง Bender และ Non-Bender เสื้อผ้าและแฟชั่นต่างๆ จึงหลากหลายมาก ไม่มีแบบเฉพาะตัว เพียงแต่คงสีและลักษณะของประเทศตัวเองเอาไว้เท่านั้นเป็นส่วนใหญ่ รวมถึงเป็นการแสดงถึง bending ของพวกเขาด้วย พวกเขามักโดยสารด้วยระบบขนส่งสาธารณะ และเดินเท้าในชีวิตประจำวัน สัญลักษณ์ของ United Republic เป็นรูปทรง สิบเอ็ด เหลี่ยม ที่บิดจากรูปเพนทากอนหรือห้าเหลี่ยม เติมขาต่อออกมาจากด้านล่างซ้ายขวา มีวงกลมอยู่ตรงกลางซ้อนกันสองวง ตรานี้ถูกประดับอยู่บนเสื้อผ้าของสมาชิกสภาเมือง ประธานาธิบดี และศาลากลาง รวมถึงยังถูกประดับโดยกองตำรวจ Metal Bending และกองกำลังสหพันธรัฐเช่นกัน United Republic ตั้งอยู่เลียบชายฝั่งตะวันออกและเหนือของทะเลโหมเขอ ปกครองพื้นที่ยาวไป และกั้นเขตแดนด้วยแนวภูเขาทางเหนือและตะวันออกเช่นกัน ที่ Republic City ยังปรากฏเขตแดนภูเขาที่ขึ้นชื่อเรื่องอากาศหนาวเย็นด้วย Republic City นั้นมีความหลากหลายทางภูมิอากาศ เมื่อถึงฤดูกาลที่อากาศเย็นมากพอ หิมะก็ตกได้ รอบๆเมืองยังประกอบไปด้วยพื้นที่หลากหลาย ทั้งที่ลาดชัน เป็นทุ่งหญ้า เป็นผืนป่า และเป็นป่าทึบด้วย ปรากฏสายไฟฟ้าถูกแขวนห้อยเพื่อส่งพลังงานไปทั่วเมืองหลายแห่ง ซึ่งพลังงานไฟฟ้าเหล่านี้ถูกผลิตจากโรงงานโดยใช้ Firebender ไม่ปรากฏเกษตรกรใน Republic City แต่อย่างใด การประมงนั้นคือหนึ่งในแหล่งอาหารหลักของชาวเมืองเลยทีเดียว กฎหมายแห่ง United Republic ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวดและยุติธรรม มีระบบบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ทุกคดีความขึ้นตรงกับสภากลาง ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ของตนในการใช้ชีวิต มีอิสระในการแสดงออกทางวาจา ยื่นร้องเรียนเรื่องต่างๆได้ การก่อความเสียหายแก่สาธารณะ หรือใช้ความรุนแรงจนเกิดอันตรายแต่ผู้อื่น นับเป็นอาชญากรรมร้ายแรง และมีการจัดการอย่างเข้มงวด Blood Bending ถูกประกาศให้ผิดกฎหมายด้วยเช่นกัน มีกองกำลังตำรวจ Metal Bending คอยควบคุมเป็นหลัก ถึงแม้ว่าจะมีการควบคุมกฎหมายอย่างเข้มงวดอย่างไรก็ตาม ก็ยังคงมีบางส่วนที่เกินควบคุม เช่น แก๊งมาเฟียต่างๆที่หลบซ่อน และการประกอบกิจการทุจริตอยู่เรื่อยๆ ด้วยความกว้างขวางด้านการเผยแพร่ข้อมูลและสื่อต่างๆ ประกอบกับการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ ส่งผลให้ชาว United Republic มีการศึกษาที่สูง มีอิสระทางความคิด และเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว หนังสือพิมพ์เป็นสื่อกลางในการเข้าถึงได้อย่างมากที่สุด อีกหนทางหนึ่งก็คือวิทยุ ซึ่งได้รับความนิยมมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีราคาแพงมากก็ตาม มีช่องมากมายตั้งแต่ข่าว เพลง งานอีเวนต์ และกีฬา และสิ่งที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาได้ไม่นานนักก็คือ Mover หรือภาพยนตร์นั่นเอง ถือเป็นสื่อชนิดใหม่ที่เกิดขึ้น และได้รับความนิยมอย่างมาก แม้แต่ไรโคเองก็ยังกลายเป็นแฟนตัวยงของนักทักไปเลย United Republic เปรียบเสมือนหม้อหลอมที่หลอมรวมวัฒนธรรมต่างๆมารวมกัน และกลั่นออกมาเป็นศาสตร์ bending ที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแพร่หลาย ต่างคนต่างปรับใช้เพื่อดำรงชีวิตในเมืองใหญ่แห่งนี้ ตามแต่ละพื้นที่และวิถีของตน Airbending นับเป็นศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงน้อยมากที่สุด เนื่องด้วยวัฒนธรรมที่ถูกแช่แข็ง ไม่ต้องการให้ก้าวหน้าต่อไป เทนซินยังคงทำรง รักษาธรรมเนียมเดิมๆไว้ และยังฝึก Airbending แบบวิถีเก่าอยู่ ตามแบบที่พ่อเขาสอนมา เขาถ่ายทอดมันและส่งต่อให้กับคอร่า จนกระทั่งหลังพิภพบรรจบ จึงมีการพัฒนาอย่างจริงจังขึ้น ด้วยวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเป้าหมายของประเทศวายุ หรือการสวมชุดบินแทนการใช้ไม้พลองก็ตาม Water Bending นับเป็นศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วศาสตร์หนึ่ง จากการที่ต้องพึ่งพาจำนวนน้ำอย่างมาก และข้อจำกัดด้านสิ่งแวดล้อม พวกเขาเลือกพัฒนาด้านความเร็วและความแข็งแกร่งมากขึ้น จนกลายเป็นว่า Water Bender แห่ง Republic City นั้น รุนแรงและร้ายกาจกว่า Water Bender สมัยก่อนอีก เกิดสไตล์การต่อสู้แบบใหม่เกิดขึ้น จากการที่เคยรอรับเพื่อพลิกผัน กลายเป็นดุดันมากขึ้น สุมด้วยอารมณ์โกรธ เกลียดชัง และความเดือดดาล ถึงแม้ว่าจะเป็น Bender ระดับสูงอย่างทาล็อกก็ตาม จนละม้ายคล้ายกับ Fire Bending เสียด้วยซ้ำ Earth Bending เปลี่ยนไปมากภายในประเทศที่ ห้า มีการมุ่งเน้นด้านความเร็วมากขึ้น และการเลือกใช้วัตถุธาตุมากขึ้น ถึงแม้ว่าพื้นดินทั่วทั้งเมืองจะสามารถเป็นวัตถุธาตุให้ได้ แต่ต้องพยายามหลีกเลี่ยงความเสียหายใหญ่หลวงที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะมันจะไปผิดกฎหมายนั่นเอง ต่างจากสมัยก่อนที่เรียกใช้ดินหินจากพื้นเท่าไหร่ก็ได้ และด้วยการปรับตัวนี้เองส่งผลให้การต่อสู้ซะส่วนใหญ่ พวกเขาเลือกใช้อิฐบล็อกหรือจานดิน และหลบหลีกด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นแทน มากกว่าจะปัดป้องหรือรอสวนกลับ Metal Bending มีบทบาทอย่างมากภายในเมืองใหญ่อย่าง Republic City และตัวประเทศ United Republic ถึงแม้ว่าพวกเขาจะชำนาญ Earth Bending มาก่อน แต่พวกเขาแทบจะไม่ได้ Earth Bend ให้เห็นกันเลย ก็เนื่องด้วยกฎหมายอีกนั่นแหละครับ Metal Bending เรียกได้ว่ากลายเป็น Bending ลำดับที่ ห้า ไปแล้วก็ไม่ผิด โดยการพกเชือกโลหะติดตัว ตำรวจ Metal Bender สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ และไม่สามารถสร้างความเสียหายใหญ่หลวง และเป็นอันตรายได้นั่นเอง Fire Bending คือศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดแล้ว คือแทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ก็ยังเป็น Fire Bending เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่วิชา Sub Skill อย่าง Lightning Generation กลับเปลี่ยนไปมาก จากศาสตร์ที่เคยมีผู้ครอบครองน้อยนิด เป็นวิชาที่เรียนรู้กันได้อย่างแพร่หลาย และเป็นวิชาสำคัญในการผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วย Fire Bender ที่ทำงานนี้มักได้รับค่าตอบแทนอย่างเหมาะสม แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องแลกมากับการใช้พลังงานอย่างต่อเนื่องและมหาศาล จึงทำให้ร่างกายอ่อนแอลงอย่างช่วยไม่ได้ แต่ก็น่าจะมีสวัสดิการนะ ควรจะมีแหละ การทหารของ United Republic รู้จักกันในนาม United Force ขึ้นตรงกับประธานาธิบดีของประเทศ มีกองเรือรบที่แข็งแกร่ง เน้นการรบทางน้ำเป็นหลัก จนกระทั่งหลังเกิดเหตุการณ์ปฏิวัติ Bending จึงได้มีการนำเครื่องบินจาก Future Industry มาใช้ด้วย ทำความรู้จักกับประเทศที่ ห้า ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเมืองหลวงอย่าง Republic City กันบ้างดีกว่า Republic City คือหนึ่งในเมืองที่ใหญ่และก้าวไกลทันสมัยที่สุดในโลก มีประชากรอาศัยอยู่ร่วมกันมากกว่าหลายล้านคน สัญจรไปมาโดยยานพาหนะมากมาย ทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ และเรือเหาะ Republic City มีแลนด์มาร์คที่เป็น iconic อยู่มากมาย ด้วยความที่เป็นเมืองที่มีอาณาเขตกว้างขวางมาก และมีพื้นที่โล่ง จึงประกอบไปด้วยสะพานและตึกระฟ้าจำนวนมาก มีกองกำลังตำรวจ Metal Bending ของตัวเอง และมีกีฬา Pro Bending ที่ได้รับความนิยมสูงสุด อย่างไรก็ตาม Republic City นั้นได้ประสบกับเหตุอาชญากรรมอยู่บ่อยครั้ง สำหรับประวัติของเมืองนั้นผมพูดไปแล้วนะครับผม ก็เลยจะขอข้ามเกี่ยวกับประวัติตัวเมืองไปนะครับ เรามาดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่า Republic City นะครับผมค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ในด้านความเป็นเมืองหลวงอย่างชัดเจน มากกว่าเมืองหลวงอื่นๆนะครับด้วยการพัฒนาด้านสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น เทคโนโลยีที่นำสมัย จึงนำมาสู่การสร้างอาคารที่สูงตระหง่าน ซึ่งสะท้อนพัฒนาการได้เป็นอย่างดี และยังมีการประดับตกแต่งภายในและภายนอกได้ทันสมัยเช่นกัน ตัวอย่างเช่น ตัวศาลากลางเมือง หรือแม้แต่สถานที่อย่าง Pro Bending Arena แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงมีแลนด์มาร์คแบบดั้งเดิมอยู่ ซึ่งก็คือเกาะอารามวายุนั่นเองครับ ใต้ตัวเมืองมีระบบท่อน้ำใต้ดิน ส่งไปถึงทั่วทุกที่ ภายในตัวเมืองนี้เองนะครับผมก็จะถูกแบ่งออกเป็นเขตต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นย่านธุรกิจนะครับผมย่านการค้า ย่านใจกลางเมืองนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะครับผม Downtown ด้านใจกลางเมืองนะครับ สามารถพบเห็นสถาปัตยกรรมและประชากรจาก สาม ชาติพันธุ์ได้ ตึกรามบ้านช่องและถนนหนทางทุกอย่างถูกสร้างอย่างปราณีต และยังคงปรากฏทางยกระดับด้วยทำให้สามารถนะครับเดินทางไปทั่วทั้งเมืองได้อย่างสะดวกเลย มีสินค้าและอาหารมากมายจากหลายประเทศ นับเป็นศูนย์กลางการปกครอง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของเมืองเลยทีเดียว ตำรวจทั้งหลายนะครับยังตรวจตราและเคลื่อนย้ายกำลังพลด้วยเรือเหาะทำให้สามารถเข้าถึงที่เกิดเหตุได้อย่างทันท่วงที แต่ก็ยังมีอาชญากรรมเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งอยู่ดี ด้วยอิทธิพลการปกครองของแก๊งมาเฟีย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Triple Threat Triad แก๊งใหญ่ที่สุดในเมือง ส่งผลให้เขต downtown มักเกิดเหตุปล้น วิ่งราวข่มขู่ใช้ความรุนแรงอยู่เป็นประจำ เว้นแต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะจ่ายค่าคุ้มครองให้แก๊งมาเฟียนั่นเอง จนกระทั่งปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ จี หลังจากการบุกโจมตีของคูวิราบริเวณนี้ได้รับความเสียหายมาก จนไรโคและเทนซินเห็นตรงกันว่าจะขยายเขตเมืองออกไปแทนการบูรณะส่วนนี้ขึ้นมา ส่งผลให้เกิดคนไร้บ้านจำนวนมากที่ต้องย้ายมาอยู่ในแคมป์อพยพชั่วคราวที่ด้านนอกเมือง โดยความเสียหายที่เกิดขึ้นส่งผลให้มาเฟียหลายแก๊งสูญเสียพื้นที่ในครอบครอง และแตกกระจายกันออกไป โทคุก้าผู้นำคนใหม่แห่ง Triple Threat Triad ได้ใช้โอกาสนี้เข้ารวบรวมทุกแก๊งและพยายามจะครอบครองพื้นที่นั่นเอง สวนอวตารคอร่าตั้งอยู่ที่ใจกลางเมือง ก่อนหน้านี้รู้จักกันในชื่อ Republic City Park เป็นพื้นที่บนเนินเล็กๆ ประกอบไปด้วยต้นไม้ใบหลากสี และผืนหญ้าที่วางให้เข้ากันอย่างสวยงาม สะพานหินโค้งก็เช่นกัน ด้วยประชากรที่มีจำนวนมากเหลือคณา จึงมักมีคนเร่ร่อนมาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นประจำ เช่นกมุ คนที่คอร่าเจอตอนที่มาเมืองครั้งแรกนั่นแหละ ปิ้งปลาน่ะ ที่บ่อน้ำในสวนแห่งนี้ยังกลายเป็นที่อาศัยของสัตว์เช่นกัน เช่น เป็ดเต่าและปลา สามารถพบเห็นได้ทั่วไปเลย มักมีผู้คนมานั่งเล่นหมากกระดานไพโช พูดคุยแลกเปลี่ยนชีวิตประจำวัน หรือแม้กระทั่งรำมวยไทยเก๊ก หลังโค่นล้มบงกชแดงได้ จึงมีการก่อตั้งรูปปั้นคอราขึ้น เพื่อเป็นเกียรติแก่เธอ และเปลี่ยนชื่อ Republic City Park แห่งนี้เป็น Avatar Korra Park ศาลากลางเมืองเป็นศูนย์กลางรัฐบาลเมือง Republic City เป็นสถานที่ที่คอร่าประกาศตัวครั้งแรก และเป็นสถานที่ประชุมสภาของเหล่าสมาชิกสภาเมือง เลิกใช้งานไปหลังจากเกิดความเสียหายในศึกคูวีราและย้ายศาลากลางไปที่อื่น สำนักงานตำรวจแห่งเมือง Republic City เป็นที่ทำงานของเหล่าตำรวจและตำรวจ Metal Bender ใช้สอบสวนและคุมขังนักโทษ ที่ด้านหน้ามีรูปปั้นทอฟเบฟงตั้งอยู่ หลังจากได้รับความเสียหายก็ย้ายไปที่อื่นเช่นกัน ท่าเรือนับเป็นเส้นทางหลักในการคมนาคมและขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ กินพื้นที่บริเวณกว้าง รวมถึงมีรางรถไฟที่ขนส่งของไปได้ทั่วเมือง และยังเป็นท่าเรือสำหรับผู้ที่ต้องการโดยสารไปยังเกาะอารามวายุด้วย เกาะอนุสาวรีย์แองเป็นเกาะเล็กๆ ทางชายฝั่งอ่าวยูเอะ ตั้งอยู่ใกล้กับเกาะอารามวายุ มีอนุสาวรีย์อวตารแองในวัยเยาว์ขนาดใหญ่ สร้างโดยประเทศอัคคีหลังจบสงคราม เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบสุขและสันตินั่นเอง แองสวมชุดเผ่าวายุ และห้อยสร้อยคอแบบเดียวกันกับตอนจบ Book ทรี หรือเป็นสร้อยคอแบบเดียวกับเกียโซนั่นเองครับ เกาะอารามวายุ บ้านของเทนซินและครอบครัว หนึ่งในสถานที่ที่สำคัญที่สุดใน Republic City ถูกก่อตั้งโดยอวตารแองเอง ประกอบด้วย อารามตามแบบเผ่าวายุดั้งเดิม และยังเป็นที่อยู่ของเหล่านักบวชวายุ ผู้ยังคงธำรงรักษาวัฒนธรรมเผ่าวายุต่อไป Pro Bending Arena สถานที่แห่งกีฬาที่ได้รับความนิยมสูงสุดแห่งเมืองนี้ เป็นสถานที่จัดแข่งขัน Pro Bending อย่างเป็นทางการ ตระการตาด้วยแสงสีทองยามค่ำคืน ด้านในประกอบไปด้วยสระน้ำและสนาม Pro Bending ตรงกลาง รวมถึงที่นั่งสำหรับผู้ชมด้วย ยังมีห้องซ้อมห้องฝึกห้องพักนักกีฬาด้วยนะครับ โรงงานผลิตไฟฟ้าที่ผลิตพลังงานไฟฟ้าให้กับทั้งเมือง ผลิตโดย Firebender ที่ใช้ Lightning Generation ป่าวิญญาณ ป่าวิญญาณเกิดขึ้นหลังจากที่คอร่าตัดสินใจเปิดประตูวิญญาณเหนือใต้ทิ้งไว้ กินพื้นที่บริเวณกว้าง และทำลายบ้านเมืองไปมาก แต่มันก็ได้กลายเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าวิญญาณที่เดินทางข้ามประตูวิญญาณมาเช่นกัน ก่อนที่มันจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเวลาเดียวกัน Central City Station สถานีกลางแห่งการคมนาคมของเมือง มักจะพลุกพล่านไปด้วยผู้คนที่สัญจรไปมา มีรูปปั้น Fire Lord ซูโก้ตั้งอยู่ด้านหน้า ในปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ จี มีการ renovate ใหม่ เพื่อเพิ่มระบบรางรถไฟเข้าไป ให้ประชากรสามารถเดินทางไปยังอาณาจักรปฐพีได้นั่นเอง นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแลนด์มาร์คเท่านั้นนะครับ ยังมีเยอะเลย เช่น Future Industry KYOSHI Bridge Harmony Tower Little Ba Sing Se Fashion Mall ศูนย์วัฒนธรรมเผ่าวารีใต้ ซึ่งมีอนุสาวรีย์ซอกกาอยู่ข้างหน้านะครับ และ Cabbage Corp เป็นต้น ผมขอยกมาพูดแค่นี้ก็แล้วกันครับผม เดี๋ยวมันจะเยอะ มันเยอะมากและคลิปมันจะยาวไปนะครับ สถานที่ที่เหลือทั้งหมดนะครับ สามารถพบเห็นได้ในตัวแอนิเมชันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ United Republic of Nations นะครับ ชอบกันไหมครับผม นับเป็นเมืองที่ตระการตามากเลยนะครับ แล้วก็น่าไปเที่ยวมากๆเลย ถ้าไปได้นะ ถ้าชอบก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับผม ผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง DeftSheep เปิดให้สมัครสมาชิกกันแล้ว สามารถสมัครเข้ามานะครับ รับสิทธิพิเศษมากมาย กดปุ่มจอยข้างๆ Subscribe นะครับ เพื่อดูรายละเอียดได้เลย สำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ อ้าวยังอยู่เหรอครับ สงสัยใช่ไหมว่าดูคอร่าได้ที่ไหน ตอบไปหลายรอบแล้วแหละ Netflix มีนะครับผมไม่มีซับไทยนะครับ เปลี่ยนโปรไฟล์ภาษาอังกฤษก็เจอแล้วนะครับผมแค่นี้นะครับ เอาไว้ดักคนดูคลิปไม่จบนะครับ